สวัสดีค่ะ พบกับมีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีจะพามารับชมโมเมนต์นิชาหวงน้องปิง แสดงความเจ้าของด้วยวลี แฟนคลับผู้สาวอ้าย เล่นเอาด้อมแอเรียสุดคึกคัก 2 วัน 2 คืน เหล่าแม่แม่แอเรียต่างออกมาขยี้โมเมนต์ที่นิชาหวงน้องจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยค่ะ มารับชมความน่ารักของโมเมนต์นี้ตามคลิปเลยค่ะ น้องปิงกับแก๊งแป้งเด็กก็ได้มาซ้อมร้องซ้อมเต้นตามปกติ เพื่อเตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินกลุ่ม และเพื่อนน้องปิงแต่ละคนหน้าตางานดีกันทุกคนเลยค่ะ ในช่วงพักซ้อมก็จะมีการเล่นคอนเทนต์ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตในหมู่คู่รักทั้งหลาย และน้องปิงก็จะถูกบรรดาเพื่อนๆ หอมแก้มบ้าง หอมหัวบ้าง คอนเทนต์นี้อาจจะดูธรรมดาและน่ารักในมุมมองของคนอื่น แต่สำหรับนิชาเมื่อมาเห็นคอนเทนต์นี้ไม่เป็นแบบนั้น เมื่อนิชาเห็นคลิปที่น้องลง ไวกว่าแสงอีกเช่นเคย เข้ามาเม้นด้วยความหวงน้อง แฟนคลับผู้สาวอ้าย ว่าซั้น น้องเลออนตกใจในความแรงนั้นถึงกับมาเม้นต่อว่า ป๊า พอจะตีความหมายได้ว่าบรรดาเพื่อนๆ ของน้องปิงนั้น ก็คือแฟนคลับของน้องปิง ส่วนน้องปิงนั้นก็คือผู้สาวอ้าย คำว่าผู้สาวอ้ายก็คือแฟนพี่ดีๆ นั่นเอง คำว่าหึง นิชาสะกดไม่เป็นค่ะ แต่อาการหวงน้องจนต้องหลุดโบ๊ะอยู่ตลอด มีให้เห็นบ่อยๆ ความหวงน้องของนิชาเป็นเหตุสังเกตได้ เล่นเอาด้อมแอเรียกลับมาคึกคักภายในชั่วพริบตา วลีเด็ดของนิชาถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ แอเรียรู้ โลกรู้ ไม่เกินจริง เมื่อพ่อก้องเข้ามาส่องทวิตถึงกับงง งงในความแรงของลูกชาย หรือว่างงว่าเกิดอะไรขึ้นในด้อมแอเรีย ทำไมคึกคักอย่างนี้ ความน่ารักของน้องปิง ความหวงน้องของนิชา สื่อใหญ่ถึงกับเอามาแซะ เอามาแซว หรือแท้จริงแล้ว สื่อเล่มนี้อาจเป็นมัมหมี่ของน้องๆ จึงอดที่จะเอ็นดูไม่ได้ เอามาแซวด้วยความน่ารักเลยทีเดียว น้องเลออนผู้อยู่ในทุกช่วงเวลาของมีนปิง ได้ออกมาตอกย้ำสถานะว่าเป็นแฟนคลับผู้สาวอ้ายมีน และน้องยังเป็นผู้เปิดทางให้แอเรียรู้ว่า นิชาเรียกน้องปิงว่าที่รัก น้องเลออนได้ใจแอเรียไปเต็มๆ ส่วนน้องแซมนั้นหาวิธีหลบลูกบาสเองละกัน นอกจากนี้นิชายังเรียกน้องปิงว่าคนสวยขา และปักหมุดโพลน้องปิงเป็นคนสวยขาของพี่มีนมาตลอด นับแต่นั้นน้องปิงก็คือคนสวยขาของพี่มีน และคนสวยขาของด้อมแอเรียมาตลอด นิชานั้นยืนหนึ่งเรื่องหวงน้องมาตลอด โดยเฉพาะกับลุงเจ็ด ลุงเจ็ดขิงว่ามีเสื้อน้องทุกสี นิชาขิงกลับมี CEO เพมโมแล้ว แรงกว่าอีก ออกงานคู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ทีมงานไม่สามารถที่จะมายืนใกล้น้องได้ หรือแม้แต่จะมาแตะตัวน้องได้เลย ภาพนี้เห็นกันจนชินว่าพี่หวงน้องมาก กับเพื่อนนักแสดงถึงแม้จะอยู่ทีมเดียวกันกับน้อง แต่ก็ใกล้น้องไม่ได้อยู่ดี นิชาแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าหวงน้องมาก คอยประคบประหงมน้องสุดๆ ถึงขั้นยืนกอดอกเฝ้าน้องเลยทีเดียว และแบบนี้คนอื่นใครจะกล้าเข้าใกล้น้องล่ะลุง งานแถลงข่าวซีรีส์พี่นักเลงที่รัก นิชาหน้าตึงจัด หวงน้องแบบหนักมาก คอยดึงน้องมาใกล้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆ นั้นผู้กำกับนะ แกจะไม่ละเว้นไว้สักคนเชียวเหรอ หวงกระทั่งแม้ผู้กำกับ ความน่ารักของน้องมักจะทำให้นิชาว้าวุ่นอยู่เสมอ ล่าสุดคอนเทนต์จากแก๊งแป้งเด็กทำเอานิชาออกอาการหวงอย่างแรง ต้องออกมาแสดงความเจ้าของด้วยวลีเด็ด แฟนคลับผู้สาวอ้าย ก็มีผู้สาวน่ารักขนาดนี้ แล้วจะไม่ให้อ้ายมีนหวงผู้สาวได้ยังไง หวงกันทีด้อมถึงกับสะเทือน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะหวงกันบ่อยๆ นะอ้ายมีน แอเรียก็คึกคักและใจฟูไปกับทั้งคู่ด้วยทุกครั้งไป